สวยมาก ๆ ค่ะ
โชว์ก็คือขนลุก
Wow, it was amazing.
ประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกที่เปิดตัวนี้มาแล้วค่ะ แล้วโชว์ก็คือเหมือนอยู่ใต้ท้องทะเลใช่ไหมคะ เราก็จะเห็นจินตนาการต่างๆ ที่สร้างสรรค์ขึ้นมา ซึ่ง item ที่ชอบมากๆเลยเนี่ยก็คือจะเป็นกระโปรงที่เป็นเดรสยาว แล้วก็เป็นเส้นๆ ตรงๆอะไรเงี้ย อันนั้นคือสวยมาก คือทำออกมา detail ได้สวยมากจริงๆค่ะ
โชว์ดีมาก
คือตอนที่อันเนี้ยไดไอมันออกมา นั่งคุยกับพี่นิวว่าเราเดินได้ปะ
ใช่อยากเดินมาก
I really feel so happy and honored to be here. I saw different creations. Thai people are very talented, you know?
ได้เห็นวีนาพลอย ทีม Miss Universe นะคะ น้องเดลอีกนะคะ ที่เดินแฟชั่นโชว์เมื่อสักครู่นี้ชอบสำหรับดีไซน์ มันมีความดิบ แล้วก็มีลายเส้นที่เราแอบคาดหวังไว้แล้วก็ได้เห็นจริง ๆ ค่ะ รู้สึกแปลกใหม่เก๋แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของ FLYNOW ค่ะ
รู้จักแบรนด์นี้มาหลายสิบปี แล้วก็เป็นแบรนด์หนึ่งนะครับที่ยัง still แล้วก็ keep going ได้ตลอด ขอแสดงความยินดีนะครับกับ FLYNOW แล้วก็ขอบคุณ Siam Paragon นะครับที่ทำให้มีอีเวนต์ดีๆนี้ เห็นว่าเป็นแบรนด์ไทยเกือบทั้งหมดอยากให้ทำไปเรื่อยๆครับ